สวัสดีครับ เป็นอีหลี
เอาไปเอื้อละเอียมาหน่อย
ป๊าดปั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 ด นี่ดี
ป๊าดคืองามแท้
งามแท้วะ ป๊าด
ดูร้านงาม
โอ้ยโอ้ย ติดโทรทัศน์ตัวนี้แหละ นี่มันนี่เข้ากันกับโซฟาปานหยัง แบบ
นี่แล้วพี่น้อง อืม เนาะ
โอ้ยคิวของอันนี้คิว สีหยัง
คิวตู้ไหม
โอ้ นี่ห้องนอน ห้องน้ำ เออโอ้โซฟาเตียงไหม งามคักแต่น้อง เตียงก็นุ่มๆ ป๊าดบ่คิดว่าสิงามปานนี้ โอ้ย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  เอ๊ะแค่เห็นเตียงไป
อืม ไรขนลุก คือแบบไหนใบไม้
ไว้ห้องพระของเรา
ไอ้น้องเกียดมากเลย น้องเกียดมากเลย
นี่ห้องพระของเรา เอามันก็ตั้งเอียงได้เงียงจังซี่
ไอ้น้องเกียดมากเลย
เปิดไว้ตรงไหนวะ
นั่งแข่งหรือยัง นั่งแข่งหรือยัง ฮะ มาเนี่ยนั่งแข่งหรือยัง
โอ้
ยิ้มหวานก่อนเลย
โอ้ นี่มานี่ ห้องพักก็งามได้เลยล่ะ ห้องพักนี่
ไปไป
อืม งามบ่พ่อ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก็กิน
ไปแล้วมันไงไปไปกินน้ำ ไปกินน้ำเออแล้วหิวน้ำแล้ว จะเป็นม้าแล้ว ใครอยู่ไม่ได้อุ้มกับไปน้ำเสมอนี่ ใครอยู่ ไปกินน้ำ ไปเออเออเอออยู่
สวยคักสวยนี่
อยู่เฮือนน่ะหรือเปล่า
สวยคักสวยนี่
โอ้ยยังไม่ได้ไปนั่นเลยเครื่องทำน้ำอุ่นยังไม่ได้มาดูเลย
อิหยัง ขอบคุณแม่ด้วยนะครับ
แม่หักเนาะ
แม่ประสงค์ออกนาม
แม่เป็นประสงค์ออกหน้า
ปัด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  งามงามโอ้ยงามคักงามแน่ เปิดไปกันนะบัดนี้นั่นนะ
เปิดกระจกเปิดอันนี้โรงแรมอยู่
อันนี้คุ้ม อืม เปิดให้แม่แม่เบิ่งก่อน สีงามบ่
วันนี้น้องมานาสิพาคุณปู่คุณย่าไปใส่รอติดตาม
เอาไว้กัน โอ้งามงาม สวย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  นี่ สวยอีหลีแม่แม่เอ้ยอยากให้มาดูกับตา อยากให้มาเห็น จะสวยแค่ไหน สวยจริงๆสวยจริงๆคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับสวยจริงๆนะ น้องมานะนี่แหละ มันสวยอะไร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  ปิดมันก็ส่วนตัวไงครับ มันเป็นแบบ มันกันแสงเนาะก็ ประมาณนั้นต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ก็ต้องปิดไว้เนาะ ปิดแต่ตัวอันสีขาวนี่ไว้ โอ้ย งามคัก แม่แม่ ได้มาก ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่แม่ ที่ทำให้มี วันนี้ เป็นกำลังแรงใจ กำลังใจให้ผม ขอบคุณ โอ้ บ่เคยมีจักเทื่อ ปิดนี่ สวยมาก สวยมากๆ ดีใจหลายครับได้มาเรือน ผมก็ อาจจะชีวิตอาจจะตรงกับหลายๆคนเนาะ อาจจะตรงกับแม่ๆหลายๆคนที่สู้ นะครับ จั่งใดเราก็ต้องสู้ไปคือเก่าหั้นล่ะครับเรา อ่ะก็สิแล้วแล้วล่ะ ส่ำนี้ก็ถือว่าแล้วแล้วล่ะ เดี๋ยวขึ้นมื้อใดเราก็สิมาแจ้งอีกรอบหนึ่งเนาะ ขึ้นบ้านวันไหน เราก็สิมาแจ้งให้แม่แม่ได้ได้รู้เลย เนาะ เก็บผ้าก่อน นี่ จัดสวยๆแต่เนาะเรือน โดนๆเทื่อมา ดีใจหลายครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณ สวยครับ เรือนที่ผมใฝ่ฝัน ประทับใจ ดีใจ ที่เจ้าของมาฮอดจุดนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดรายละเอียดให้ฟังนะครับ จะไปกินข้าวอาบน้ำก่อน แล้วก็รอรอบิวอินตู้ ตู้กัน แม่แม่ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ